มีแต่กุ้งสดๆเนาะ
<laughs> ปลาขอกะล้วนๆอย่างถืออย่างดี คือคันผู้ใดติดตามคลิปน้อง สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องยามเช้าๆเด้อพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสวัสดียามเช้า <laughs> มื้อนี้ก็สิไปยามจิบพี่น้องพอเราใส่จิบไปเนาะ ยามยามเช้านี่มันสิได้จักบ่บ่ได้ลงมาห้วยเฮิงแหละ <laughs> หาก็ลงมาห้วย น้ำก็บกหลาย จักสิได้จักบ่เนาะ เห็นอีพ่อเลายามเมื่อวานนี่ก็ไล่พอได้กินอยู่ มีกุ้งมีปลา ปลาน้อยนี่แหละ มื้อนี้ลองเอาหมอกมาใส่หน่อยนะ ปลาดุกบ่ปลาดุกบ่ทันเพาะบ่ <sighs> เมื่อคืนนี่ก็ฝนตก ตกหน่อยหนึ่งเนาะ ตกครึ่งอยู่ โอ้ เริ่มบ้วนแล้วเด้ปลาดุก
เอ้า ไอ้จันใส่บ้านนี่ก็ยังได้เขา
บ่ เน็ต ใส่เบ็ดปลาดุกบ่ เบ็ดเรายังยังอยู่บ่ได้ <laughs> เบ็ดเราใส่ไว้มันหาบ่ได้กุ หนาว เบ็ด
หนาวหลายเดะ เย็นเย็นพี่น้องเอ้ย
บ่เหลือ
อากาศยามเช้าเย็นหลายเนาะ
ปลาดุกเริ่มพอกแล้วเด้ปลาดุก เริ่มบ้วนแล้ว มันสิมีฮอดยามมันจักหน่อยนี่ปลาดุกมันสิหลายหลายพี่น้องเอ้ยในห้วย ใครมีวิธีเคยเอาปลาดุกก็ บอกแหน่ มันสิบ้วนบ่เวียะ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  ในห้วยนี่ เต็มหลายโลดส่ำปลาเลี้ยง มาหั้นมันบ้วนแต่อยู่ในไม้ <laughs> ส่วนหลายมันบ้วนแต่อยู่ในไม้ จักเฮ็ดจั่งใดเอา กางมองก็ได้อยู่ดอก มีจิบก่อน เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่จีบพี่น้อง ไป
ฮอดเถียงแล้ว เถียงน้อย
มาวันนี้แฟนจะเติด
เราคือเก่า แปลนเนาะ กว้างขวางดี โอ้ย หนาวเด้ข้าพเจ้านี่ หนาวจุกข้างกระไตสั่นกับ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 โอ้น่าอยู่น่าสมจริงๆแต่ม่วนเนาะพี่น้องเนาะหากหนาวร้ายข่อยนี่บ่ไหวเด้อข่อยนี่ข่อยแฮ่งคนขี้หนาวใส่เสื้อกันหนาวจักห้าชั้นเออแถวนี้ก็ทางฮอดจิบเฮาแล้ว
เนาะกดคือผู้อังลัง
มันบ่เป็นตาไหลนำฝนมันตกมื้ออีพ่อเลามายามยังว่าบ่มีฝนมีฟ้าสิยอกก้นได้ติเออเย็นเบิดมือเบิดตีนขออภัยด้วยว่าบ่สุภาพ
ฮะ
<laughs>
เนี่ยแนวใส่ก็บ่ได้เอามาเนาะสิใส่อิหยังล่ะบัดบ่ได้ขึ้นไปเอาแนวใส่อยู่เถียงโอ้ปลาดปลาดปลาดโอ้นะโอ้จอไปซะ
ปลาไหลบ่ปลารดก็มีแหละตอนนี้พอยามมื้อหาปลารดก็ยังละใส่เลยปลาอะไรเนาะ
นี่อยู่
พอได้ออเสาอยู่เนาะ
ปลาลูกตัวหนึ่ง
เออ
ใช่แนวใส่
ใส่ได้เดี๋ยวใส่โอ้ยดอยเดียวใส่ดับเพื่อนดีก็เอาไปโอ้ยหนาวจะได้แค่จุดได้เนาะข้าพเจ้า
เอาใช้เสื้ออะไรเก็บอันนี้
เออ
ใช่ไหมปลาลูกคือสิถือเว้ย
ถือคันแหละเฮ้ย
โอ้กุ๊กเว้ย
กุ้งอะไรมีแต่กุ้งกุ้งลาย
เก็บเอานั้นเบิดไหล นี่
โอ้ย มีแต่กุ้งสดๆเนาะ ใส่เอากุ้งอะไรคือเพิ่นว่าเนาะ
นี่ กุ้งพี่น้อง ปลาดุกมีตัวหนึ่งสองตัวตัวนี้ตายนะ ทันใจมาบ่ได้
ไปไปเฮ้ยพาไปเก็บกุ้งใส่ มันสิน้ำสิเข้าลาย
สบายดี
สบายดีพี่น้องก็สบายดีพ่อพี่น้อง
อ่ะ
<laughs>
พอเลยปนเสาอยู่ อันนี้ปลาดุกมันจะบวนนะ
อืม ตำป่นเนาะ โอ้ยถือน้ำเย็นๆ
หาช้างมองใส่ อัปเดตข่าวหน้าหวย หลังจากมันออกมาหน้าเฮิง <laughs> หน้าหวยยังเคี้ยวอยู่แล้วพี่น้องเนอะ จะเลยกินในอยากอยู่วะนี่ แป๊บนึง อันนี้คือหมักพริกเด้อพี่น้องปลูกหมักพริก อีพอเราออกมาปลูกเนาะ พอบดอน เห็ดตอนเขียดเนาะ อีพอก็ออกมาหน้ามาปลูกพริก มากับเมียเรา เอายังเฮ้ยเอาทั้งเหรอ เอาของนี่เป็นยัง ฮะ เอาทั้งนี่นะเฮ้ย เอาเลย เอาจีหุ่นไปหายนี่ลงน้ำเลย เฮ้ย เดี๋ยวไปยามตอนกันเนอะ ไปเบิ่งตอนกัน นี่พี่น้อง มารอนมีความคิดมีแผนการ ว่าเช็ดกระสร้างเลี้ยงปลาเนาะเอาปลามาเลี้ยง เอาปลามันพอเห็ดกระสังจากอันหนึ่งเลี้ยงพอได้กินพี่น้องบ่แม่นเลี้ยงอันนี้หรอก เห็ดเห็ดกระสังมา เห็ดกระสังนี่ก็เอามาเอาลงหวยตัวนี้แหละ นี่ แล้วก็จะมาสิเลี้ยงปลา มีความคิดอยู่ พออยากเลี้ยงปลาเนาะ แล้วก็ นอนหน้าวันที่ยามเนาะ ยามเห็นหน้าแซงพี่น้องเพราะว่าปีนี้ว่าเช็ดหน้าแซง หน้าแซงนะ คือว่าหน้าปัง <coughs> เดี๋ยวเกี่ยวเขานี่ก็ได้นอนหน้าเลย เพราะว่าหน้าทงนี้นี่ ถ้า เห็นหน้าแซงนี่โอเคพี่น้องเพราะว่าน้ำมันบ่ถ่วมเนาะ เห็นหน้าแซงวันนี้ น้ำมันก็สมบูรณ์น้ำมันอยู่ในห้วยมันอยู่แคมห้วย อาศัยเห็นหน้าแซงเอาก็ได้ แล้วก็ปลูกผักปลูกหญ้าปลูกผักพริกขึ้นทีนะพี่น้อง มาเยี่ยมแหละ ถือว่าสมบูรณ์นะเลี้ยงปลาน้ำเลี้ยงปลาอะไรก็สั่งพอได้กินย่ำ ย่ำปีใหม่ย่ำสงกรานต์ <laughs> สบาย เนี่ยวันนอนไปเบิ่งตอนก่อน ยันมาปลาบืน จังได้ เป็นตาอยู่บ่ โอ้ปลากังเนาะพี่น้อง ปลากังปลากัง นี่ปลากังอยู่ มันนบเนี่ยปลากังนะมันนบ ปลาคอกังฮะ อืม พี่น้องพี่น้อง เออ โอ้ <laughs> เดี๋ยวว่าเราจะเอาก่อน ได้สิตั้งกล่องไว้ ปลากังนั้นบืนเก่งขนาดไหนปลากัง หอนย่ามนี่มาอาศัยแต่ปลาบืนพี่น้องเอ้ย ยามลบนี่ เอาไปขายอยู่ตลาดนี่เขาญาติกันได้นี่ปลากังไหม เอาเป็นๆไปนี่พี่น้อง <laughs> ใส่คุไป โอ้ เดี๋ยวขี้เหงื่อออกกัน กับตัวตายมันตัวเน่ามัน ที่มีตัวเน่านะ นี่ตัวตาย มันมีปลาลูกเลย ปลาลูกนี่สงสัยเบิดล่ะ นี่เห็นไหมพี่น้อง <laughs> ปลาขอกดักล้วนๆ ไป เมื่อนะครับ พอได้แล้วเสาพอได้กินเสาอยู่ กำลังหอด เที่ยง <laughs> ยังเพียกย่างนี่ <laughs> ปลูกพริกย่างเพียกย่างดี คือขันผู้ใดติดตามคลิปน้องกะ ที่เห็นเนาะว่า บางปีกายนี่บ่ดอนกับปลูกพริกพี่น้องปลูกอยู่บน ปลูกไปกินปลูก ปลูกไปกินนี่แหละว่าได้ขายกันปีนี้อาจสิได้ขายปีนี้คัน ปลูกผักปลูก บักพริกพอได้เก็บไปตลาดยามเช้าหน่อยเนาะปลูกบักถั่ว ปลูกเอียงในหลายอย่างนั่นแหละ
เรายังสิมีแพลนปลูกหลายหลายอย่างอยู่พี่น้อง แต่ว่ายังบ่ทันมีเวลาออกมาซื่อซื่อเนาะ
เออเพราะว่าตอนนี้มันบ่ทัน ได้ออกมานะเขาก็บ่ทันได้สุก
เราสิเฮ็ดเป็นสวนหั้นแหละพี่น้อง
เฮ็ดเป็นสวนปลูกผัก
ปลูกบักถั่ว ปลูกผัก ปลูกหลายหลายอย่าง ไร่ใดที่เราบ่ได้เฮ็ดนาใส่เนาะ เพราะว่าไร่
เออเพราะว่าน้ำ เราก็อยากอยากมีแฟนเอาไฟเข้าหน้าพี่น้อง
อือ
อยากเอาไฟเข้าหน้าขามีไฟเข้าหน้าถือว่าสะดวกเลยถือว่าโอเคสมบูรณ์พี่น้อง
แม่นว่าสิเอาไฟฟ้าเข้านาเนาะ
อืม
มันหัก <laughs>
นี่
ยังบ่ทันสมบูรณ์
ระยะทางมันประมาณมาหันประมาณห้าร้อยเมตร
แม่น
ห้าร้อยหรือหกร้อยนี่แหละคันว่ายังสายไฟมา ก็มีมีแฟนจะเอาไฟเขาพี่น้องเอาไฟเขาแล้วก็ปลูกผักปลูกบักพริกปลูก
หลายหลายอย่างหั้นแหละเฮ็ด
แล้วก็เฮ็ด แล้วก็เฮ็ดหน้าแซงพี่น้อง
เออ เพื่อความสะดวกสบายเนาะ
ถ้าเรามีไฟฟ้าถือว่าโอเคสะดวกสบาย เราบ่ต้องใช้น้ำมันจูบเนาะ ถือว่าลงทุนบาทเดียวถือว่าจบหลายๆปีพี่น้อง
ค่ะ
ในกะทีเลี้ยงปลาเลี้ยงในกระสังนี่พี่น้องนี่เลี้ยงในห้วยเพราะว่าน้ำห้วยมันมีตลอดปีเนาะ มันมีเบิด หน้าแล้งหน้าฝน หน้าฝนนี่บ่ให้ว่ามันหลายโพด <laughs> หน้าฝน หน้าแล้งนี่ก็มี ครับ
เอาผ้ามาดูว่าสิตัดเอาไปกิน
มันบ่ทันแสบนะป้าปะ
โอ้แซ่บโหแก่เลย
ไปเมื่อปะ น้ำพิงสิสอไซอันนั้นเจ้าฮะ จะเบิ่งหนูว่าปลาคนนี้ ปลาข่อย
ฮะ
ปลากังข่อย ใช้ของเจ้าฮะ อยู่ดุมพุ่น
ไปบ่ได้เอาขึ้นมาได้จะได้บ่ปลาบ่ได้เบิ่ง
ไหนอยู่
เออมีแต่ปลาขอกะเรียกว่าเทใส่หม้อให้เพิ่นเบิ่ง
หึ เออเทศใช่มั้ง มาจะเทศไปเทศใส่ นี่
โอ้มีแต่ปลาขอกังน้อยๆพี่น้อง
มันเทศจะมันก็โหลดได้เงินโหลดเก่งอย่าง แมทเดือหาเปอร์เซ็นต์ให้
อืม มีแต่ปลากัง
ไปให้ปะ เมื่อหาเห็ดกินเสา
สาดก็อำปลูกบักพริกเนาะ
เออ
ผักดีแต่ก็สิทางไปหาผู้นั้นสิปลูกเบิดเดินแถวน่ะผู้ใดหากมันยังบ่ทันแล้วเนาะ อยากเอาไผเขานะอันนี้ สิม่วนคือสิงาม
โอ้ยขอจีเอาหม้อมาใส่เอาปลาลูกเด้อ เดี๋ยวเสียหาเอาเวทเอาหม้อมาใส่กับพี่น้องมื้อนี้
อืม เมื่อน่ะพี่น้องเด้กุ้งเฮาก็ได้ พอได้ป่นเช้าอยู่เนาะพี่น้องเนาะ มีเทิงปลาดุกมีเทิงปลาดดมีทั้งกุ้งเนาะ ที่จริงก็ใส่เอากุ้งในยามนี้เนาะเฮ้ยเนาะ
อืม
เพราะว่ามันดมเด้อากาศหนาว สวยมากยังหนาวอยู่ข้อยนี่ไอ้ปลาคอกกังเนาะ โอ้ แซ่บๆมื้อนี้
กูเวทไว้ <laughs> เวทใส่ตั้งแต่แต่ข้าวใส่แคนเวทประคอพี่น้อง น้ำมันขึ้นน้ำบ่ได้กุ น้ำมันกระบกก็เลยเอามามากุ
อืม
สิกุเมื่อเลย กูลองลงเมื่อเลย
นี่ กุ้งนี่เราก็สิไปเฮ็ดป่นกินเนาะ
อืมตำกินกันละ
ตำป่นกินใส่ ผักแพรวเนาะ อ๋อมาหลายมื้อเลยเด้ แต่ละมื้อหั้นอ๋อใส่หน่อไม้ส้มนะแต่ละมื้อ มื้อนี้เราสิเปลี่ยนเมนู
นี่บ่ได้
เราวัด หน้าเที่ยงหั้นอันนั้น เอาอ้อยออกเนาะ มันรกแหม
ไผสิจักอีพอ
ปลูกอ้อยใส่มันรก แต่ก็พอได้กินหั้นแหละแล้วก็ ผักพริกผักพายแต่จักหน่อยนี่แฮ่งมีแต่ออกมานาแหล้วเนาะเฮ้ยเนาะ
อืม
แต่เด้อออกมานาเด้หาปลูกของปลูกสิ่งแล้วบัดนี้ ปลูกผักปลูกหมี่เนาะ
งามแหละ
ยามแล้ง
ออกมาไทยหน้า
มาเฮ็ด
เป็นหน้าแซง
อืม
มันมีไฟแห้งสมบูรณ์
อืม
มันนอนหน้าสบาย
ในใจก็อยาก เอาไฟเอาฟืนเข้าแหล้วพี่น้องอยากเอาไฟฟ้าเข้าเนาะเพื่อความแบบว่า คันเราใช้น้ำมันจูบมันเฮ็ดนาแซงแต่ละปีคือเฮ็ดบางปีอะปีบางยานี่ก็ใช้ทุนหลายเนาะเฮ้ยเนาะ
อืม
ใช้เงินหลายอีหลีจนลุบว่าซั้นซะ
แต่ว่าตัวนี้นี่มันคันเราใส่ใส่ทึ่นหลายอยู่แต่ว่ามันใส่เทื่อเดียว
อือคันเอาไฟฟ้าเข้าเราก็ ใช้ทุนหลายอยู่แต่ก็แล้วเลยหั้นนะเนาะ บ่ได้ใช้ได้ยากแถมมาอยู่ก็สะดวกสบายนอนนานอนไร่ กว้างขวางอีกเนาะ
อืม
แต่ก็ พังเบิ่งเนาะ มีทุนมีฮอมเราก็สิเอาเข้าเอาเฮ็ด
ฟังเบิ่งพี่น้องเบิ่งโฆษณาพวกเราหลายๆ <laughs> นั่น จังสิ ได้มีเงินเอาไฟเข้า
แม่น อยากเอาไฟเข้าผ้าเข้านาเนาะ
ก็ฝากเบิ่งโฆโฆษณาคลิปเลยพี่น้อง
พอได้ อืม
น่ามีโฆษณาขึ้นก็เบิ่งให้มันจบบ่ข้ามโฆษณาว่าซั่นซะ
<laughs>
<laughs>
ฝากนำพ่อแม่พี่น้องบ่
เออ การใช้น้ำโพพี่น้องหั้นแหละ บ่เพิ่นบ่บ่ข้ามโฆษณา
ก็ไปเรื่อยๆเนาะ ค่อยเก็บค่อยโฮมไป น้ำบกหลายอีหลีเนาะ
<coughs> เออ ก็เฮาก็สิได้เมื่อหากูเวทเมื่อก็สิได้ปิดคลิปลงเพียงเท่านี้เด้อพ่อแม่พี่น้อง
เพราะว่ามันยาวแล้วเนาะ
เออ ก็ ขอบใจขอบคุณหลายๆที่เบิ่งพวกเราจนจบคลิป พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สบายดี
สบายดีพี่น้อง